สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เรามาดูคนที่แอบชอบคุณแอบรักคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงตอนนี้นะคะ เขารู้รู้รู้ทั้งรู้นะคะว่าเขาแอบรักแอบชอบคุณ เขาจะ take action ไหม มาดูกันนะคะ เป็นออรันดอมนะคะ พลังงานโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ก่อนอื่นมาดูพลังงานของคุณคุณก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์น่ารักกันมากๆนะคะ โอ้โห พลังงานของคุณสี่ไม้เท้าบางคนจะได้แต่งงานนะคะหรือการงานมีความมั่นคงว้าว The Sun คุณขาไพ่พลังงานของคุณแล้วก็เทพแห่งความเมตตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุณรักคุณ มาพร้อม The Sun ไพ่เจริญรุ่งเรืองไพ่พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีเกียรติยศมีชื่อเสียงโด่งดัง The Sun ขึ้นมาไพ่ดีที่สุดของสำรับแล้วก็สี่ไม้เท้า คุณบางบางพลังงานจะได้มีเอ่อประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดังในสายการงานคุณ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็จะมีเซนส์แรง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณ ผู้ใหญ่เมตตาคุณ ผู้ใหญ่รักคุณ ให้ความยุติธรรมกับคุณ เพราะพื้นฐานของคุณชอบทำบุญ เป็นคนจิตใจดีใจบุญนะคะเนาะ อาจจะเป็นทำงานราชการยิ่งโดดเด่น ทำงานทางโซเชียลยิ่งโดดเด่นมากนะคะ พลังงานสามใบนี้บ่งบอกตัวตนของคุณถึงเวลาจริงๆ อืม ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีเกียรติ มีแบบว่าโดดเด่นในแวดวงสังคม ไม่ว่าคุณเดินไปไหนมาไหน ไม่ว่าคุณทำงานช่วงนี้นะคะ ถ้าทางทำงานสายโซเชียลช่อง YouTube หรืออะไรก็ได้นะคะ จะโดดเด่น มีผู้คนนับหน้าถือตา มีชื่อเสียงโด่งดัง ประมาณนั้นล่ะค่ะ เก่งเฉลียวฉลาดครบเครื่องนะคะ เป็นผู้นำแล้วก็ด้านการงานก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง งานมั่นคง ประสบความสำเร็จการเฉลิมฉลอง สังสรรค์กับเพื่อนฝูง แล้วก็จะได้มีการแต่งงานสองใบนี้เข้าโบสถ์ประมาณนั้นล่ะค่ะ บางใครใครบางคนก็จะได้จดทะเบียนแต่งงานจดทะเบียน ครบทุกเครื่องนั่นแหละค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทอง มั่นคง ร่ำรวยมั่งคั่งเงินทอง เพราะว่า The Sun ออกมา การงานไม่ว่าคุณทำงานอะไรประสบความสำเร็จ มาดูคนที่แอบรักคุณ แอบชอบคุณ เขาจะ take action ไหมคะ มาดูกันนะคะ อืม ออกมาสองใบเลยนะคะ โอ้ คุณขาเขารักคุณนะคะ อืม เขาได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ความรักเขาเลือกคุณแล้วนะคะ ความรักโดดเด่น คน คุณเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ เอ่อ เป็นพ่อเป็นแม่ที่อบอุ่น เป็นสามีภรรยาที่ดี เป็นผู้หญิงที่แบบน่ารัก รักครอบครัว แล้วก็มีเสน่ห์อยู่ในตัว ตัวเอง อืม คุณมีจุด เอ่อ ดึงดูดเขา มีจุดแบบว่าทำให้เขาแบบตกหลุมรักคุณประมาณนั้นละค่ะ เขาตกหลุมรักคุณ อืม เนี่ย เขาชี้มาทางคุณนะคะ เขา คุณเท่านั้นที่ได้ครอบครองหัวใจเขา อืม เนี่ยค่ะ ยังกอดรัด ยัง ยัง <coughs> แอบมอง ทั้งแอบมอง ทั้งแอบรัก ทั้งแอบหวง แอบหึง เนี่ยค่ะ ยังกอดรัดคุณไว้ประมาณนั้นละค่ะ อืม โอ้ คุณเป็นคู่กันนะคะ ธรรมะจัดสรรจริงๆนะคะ พลังงานของคุณและเขา อืม โอ้ คุณขา เขาเห็นคุณเป็น The Empress ของเขา แล้วเขาอาจ เขา หรือเขาอาจจะเป็น The Empress มีตำแหน่งใหญ่โต เป็นคนที่จิตใจบุญใจดี เขาเห็นคุณเลอเลิศเลอ perfect ด้วย เนี่ยค่ะ ราชินีถ้วยแล้วก็ราชาถ้วย เขาคิดว่าคุณกับเขามาเจอกันไม่มีอะไรบังเอิญ เขารักคุณแบบคล้ายๆกับแบบหลงจนแบบหัวปักหัวปั๊มเลยประมาณนั้นละค่ะ คิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่รอยยิ้มความน่ารักอันสดใสของคุณ คุณเป็น The Empress ใจบุญใจดี ใจดีมาก อืม รักธรรมชาติแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าใจบุญใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน เขาเห็นทุกกิริยาท่าทางของคุณ อืม อ่อนหวานอ่อนโยน อ่อนไหวถ้าเป็นผู้หญิงอ่อนแบบนุ่มนวล กิริยามารยาทเรียบร้อย ผู้หญิงนะคะ ถ้าผู้ชายก็สุภาพเรียบร้อย เนี่ยเขาหลงเสน่ห์คุณมากเนี่ย ไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณได้เจอกัน เขารักคุณ เขาอยากจะ ยังไงเขาก็เนี่ย คอยสังเกตได้นะคะ ถ้าคุณอยู่ใกล้กัน เขาจะพยายามกันไม่ให้คนเข้า อืม คุณเวลาคุณพูดคุยกับใครนะคะ เขาพยายามจะเข้ามาแบบ อืม หึง เกิดอาการหึง อ๋อ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเดินทาง เขาเห็นคุณเขามีความรู้สึก balance ปรับสมดุล คุณเป็นพื้นที่ที่แบบว่าทำให้เขาแบบว่า มีชีวิตชีวากระปี้กระเป๋า เวลาพูดคุณพูด ดีกับเขานะคะ เขาเหมือนกับ โลกทั้งใบอยากหยุดอยู่ที่คุณเลยนะคะ ประมาณแบบว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนความคิดของเขาที่เขามีแบบว่าเขาคิดว่าเขา จะอยู่เป็นโสด เขาคิดว่าเขาไม่มองชายตาใคร พอมาเจอคุณทำไมคุณ จุดประกายให้เขาแบบความรู้สึกเขาเปลี่ยนไป เมื่อเจอคุณเป็นจริงๆนะคะ ทั้งๆที่เขาแบบ ความรักโดดเด่น เขาสามารถกระดิกนิ้ว เขาก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย เพราะว่า ความรักเขาโดดเด่นมาก เขาก็มีหน้ามีตาในสังคมของเขา แต่กับคุณเขากลับแบบ ไปสะดุด โดนใจเขาไปทุกสิ่งทุกอย่าง คำ อืม The Empress ราชินี ถ้วย อืม สายการงานค่ะ เนี่ย สามไม้เท้าออกมา หรือทางรักทางโซเชียลเนี่ยค่ะ มีใครสักคน หึงคุณ ของของเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาพูดคุย ไม่คอยกีดกัน สังเกตได้ถ้าสายการงานของคุณนะคะ เวลาใครเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ เขาพยายามจะ เขาพยายามจะตีสนิท เขาพยายามจะเข้ามาเรื่อยๆ ส่ง ส่งสัญญาณอะไรให้คุณประมาณนั้นล่ะค่ะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะดูพฤติกรรมของคุณลาดเลาคุณว่าที่ทางของคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณส่งสัญญาณว่าชอบเขาเหมือนกัน เขาจะลุยเลยนะคะ เขาจะแบบ เขาคิดมองการไกลเกี่ยวกับคุณ Temperance การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน หรือคุณเดินทางไปที่ไหนสักแห่งแล้วไปเจอเขาเหล่านี้ แล้วเขาก็ อืม ตกหลุมรักคุณนะคะ อืม อาจจะคุณหรือเขาอาจจะเดินทางไปทำงานแล้วเจอกัน งานทางไกล อืม เจอกันก็เขาก็ตกหลุมรักคุณเลยนะคะ โอ้ หนึ่งเหรียญ คุณเป็นคนที่มีค่ามีราคาต่อใจเขามาก คิงถือ อืม ถือถ้วยแล้วมาขยายด้วยหนึ่งเหรียญบ่งบ่งบอกความมั่นคง อืม ใจเขามั่นคงต่อคุณ รักครั้งนี้คือมอบให้คุณเท่านั้น หัวใจเขามอบให้คุณเท่านั้น คือ หาที่เปรียบเทียบไม่ได้กับรักที่ผ่านมากับพอมาเจอคุณนะคะ คุณ คุณรู้เองนะคะ พื้นฐานของคุณคือคุณคือแบบว่ามีแสงสว่างมีออร่า มีโดดเด่นเรื่องออร่าช่วงเดือนนี้นะคะ จะออร่าแบบโดดเด่น น่ารักสดใสร่าเริง ต่อคนรอบข้าง ใครเห็นก็อยากจะเข้าใกล้อย่างนี้นะคะ ยิ่งทำงาน พบปะผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ สังเกตดูมีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณ เพราะว่าความอบอุ่น ความนุ่มนวล ความอ่อนหวานอ่อน โยนของคุณนะคะ พลอยทำให้ บางคนเขาจะมีเซนส์นะคะเนาะแม้กระทั่งเขานะคะ ถ้าคนคุณทำงานร่วมกลุ่มกับคนเยอะๆนะคะ เขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนน่ารักแล้วก็อยากจะอยู่ใกล้คุณเวลาอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ ประมาณนั้นละค่ะเดมเพสอืมทำงานราชการยิ่งจะโดดเด่น ถ้าสมมุติว่าหมอแพทย์ทหารตำรวจ ถ้ายิ่งเป็นครูนะคะ ครูบาอาจารย์จะโดดเด่นมาก ถ้า ถ้า ดูแลเด็กอย่างนี้นะคะ เขาจะมีพ่อซื้อมีเทวดาอย่างนี้นะคะ คอยปกปักรักษาเขารู้ พ่อซื้อเทวดาที่ปกปักรักษาเขานะคะ เขาจะรู้ว่าใครคุณเป็นคนดีมาก เพราะว่า คุณนะคะเป็นเดอะซันแล้วก็ไพ่เทพแห่งความเมตตาบ่งบอกความแบบสี่ไม้เท้าคือสายการงานคุณนั่นแหละค่ะ คุณเจอคนรักสายการงานคุณแล้วคุณจะได้แต่งงานกับเขาเนี่ย แล้วเขาจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ เขายอมเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาที่เขามีอยู่ เปลี่ยนสถานการณ์ที่เขาเคยแบบว่าปิดกั้นหัวใจของเขาไม่เปิดรับ ใหม่ๆคุณอาจจะมองเขาไม่รู้ก็ได้ถ้าทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ ยิ่งยิ่งนานวันเข้าแบบแบบแบบยิ่งหลงเสน่ห์คุณแบบอืม โดนใจเขาไปทั้งหมดอืม ปกติเขาแบบว่าเขามีตัวช้อยตัวเลือกแล้วก็เปิดใจยากเขามักจะจมปักอยู่กับอดีตพอมาเจอคุณแสดงเกิดอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเกิดหึงหึงหวงทั้งๆที่คุณคุณไม่รู้หรอกค่ะแต่คุณพยายามสังเกตดูว่า เออใช่หรือไม่ใช่ประมาณนั้นค่ะคุณจะทีนี้เขาจะพยายาม ส่งสัญญาณส่งทรายอะไรที่แบบว่า ไม่คาดฝันนะคะเขาแบบเป็นค่าเขาอายไม่กล้าตัดสินใจเพราะคุณเป็นเดอะซันเป็นสี่ไม้เท้า เป็น เป็นผู้ผู้มีจิตประเสริฐมีมีมีความแบบ อืมเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็น ที่รักของสรรพสัตว์ ทั้งสามแดนโลกธาตุเอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังถ้าคุณเป็นคนที่แบบชอบทำบุญชอบนั่งสมาธิสวดมนต์มาสักพักนั่นล่ะค่ะออร่าของคุณมาจากข้างในคุณมีทรัพย์มาจากข้างในคุณแต้มบุญของคุณสะสมมาอดีตชาติหรือปัจจุบันนี้คุณเลือกทิศทางที่จะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละค่ะสิ่งเหล่านั้นคุณคุณคู่ควรที่จะได้รับคุณคู่ควรที่จะดึงดูดคู่แท้ของคุณคุณที่ผ่านมาคุณอาจจะเคย ผ่านบททดสอบ ผ่าน คนสองคนก็ไม่สมหวังในความรักแต่มา คุณอยู่ได้พอคุณอยู่ได้นะคะนั่นแหละค่ะคุณมั่นคงทางด้านจิตของคุณคือจิตคุณสว่างไสว The Sun มาขนาดนั้นแล้วก็ถ้าใครมีเซนส์จะมองคุณแบบอืม คุณดูไม่แก่เป็นดูอ่อนวัยประมาณนั้นนะคะ หน้าหน้าตาอิ่มเอิบประมาณนั้นนะคะเพราะว่าศีล ศีลแบบ อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณท่านแบบเมตตาคุณเพราะว่าคุณเลือกทิศทางที่แบบว่า ทำดี ทำดี อืม แล้วคนคนนี้ก็เกรงใจคุณมากทั้งรักทั้งหลงเกรงใจพยายามส่งสัญญาณหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพออยากจะมาเข้ามาใกล้ชิดคุณอยากจะทำอะไรแบบเวลาทำงานแบบอยากพี่อยากทำโชว์โชว์โชว์ฝีมือให้เขาคุณเห็นว่าเขาก็เก่งไม่แพ้กับคนอื่นประมาณนั้นแหละค่ะทำงานแบบได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแบบคล้ายๆกับว่าโชว์กล้ามแบบว่าเขาก็มีดีนะประมาณนั้นละให้คุณหันมามองเขาหน่อยสิก็ประมาณนั้นแหละค่ะ อืม The Emperor The Emperor คุณขาไพ่ ตรงกันเลย พลังงานคุณจะได้แต่งงานนะคะ The Emperor หรือ The Empress ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศคุณจะได้คุณเจอคุณจะได้เจอคู่ของคุณ อืม เขามองคุณแบบห่วงใย แบบเมตตาเหมือนพ่อมองลูกมองหลานอย่างนี้นะคะคอยห่วงใยคอยดูแล take care อยากจะ support อยากจะเขาจะส่งสายส่งสัญญาณให้คุณรู้เองนะคะคุณจะมี sense มีลางสังหรณ์แบบว่า เขาชอบคุณนะคะคุณ อืม อืม King ถือถ้วยราชินีถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญแล้วก็ Temperance แล้วก็เนี่ย The Empress The Emperor มามาตรงกันเลยนะคะขยาย The Empress มาขยายด้วย The Emperor อืม คู่กันชัวร์วันนี้นะคะแล้วก็ไพ่การแต่งงานเข้าโบสถ์ ถ้าคุณอยู่ในต่างประเทศคุณจะได้เจอคู่คุณหรือคุณอยู่ คนละประเทศนะคะคุณก็พูดคุยกันอยู่นั่นแหละค่ะยังมีความผูกพัน อืม โอ้โหคิงมาแต่ไพ่ใหญ่ๆ คนเก่ง อืม เขาจะเอาชนะใจคุณนะคะเก๋มองว่านะคะไม่ว่าอุปสรรคอะไร หรือว่าคนจะอืมคุณมีเสน่ห์มากเขาไม่คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ดีนะคะ คือเขารู้แล้วนะคะว่าเป็นคนดีมากแล้วเขาถึงแบบไม่อยากจะปล่อยให้คุณหลุดมือ ยิ่งนานวันเข้ายิ่งเกิดอาการหึงหวงยิ่งแบบคิดถึงคุณหนักมากอืม อยากจะเอาชนะใจคุณแล้วคุณก็มีแรงดึงดูดมีมีมีแบบ น่าค้นหาเอาอย่างนี้นะคะมีเสน่ห์ลึกลับ น่าค้นหาทั้งๆที่เขาแบบ ไม่เคยคิดจะสนใจคุณแต่ นานๆเข้ายิ่งแบบว่า อืม ตกหลุมรักมากเลยนะคะอืม มีคนส่งสัญญาณถึงคุณแล้วนะคะคุณยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่า อืมใช่หรือไม่ใช่แต่เขาแบบ รักคุณจริงๆนะคะโอ้คุณค่ะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาจะยอมคุณได้ทุกอย่าง ถ้าคุณได้ลงเอยกับเขาเพราะว่าเขารักคุณเหลือเกินไม่ว่าคุณปรารถนาอะไรแม้แต่เขาเอาให้คุณไม่ได้แค่ดาวบนฟ้านั่นแหละค่ะเพราะว่า เขาอืมไม่เคยตกหลุมรักใครขนาดนี้ อืมคุณเป็นคนน่ารักสำหรับเขาจริงๆน่ารัก จะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองยอม ยอมลดอีโก้ยอมแบบอืมเขาคิดว่าเขาเก่งมีดีการเงินก็มั่นคงคุณอาจจะได้เงินก้อนจากเขา The Emperor มีผู้ใหญ่เมตตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนใจบุญใจดี คู่ของคุณนั่นแหละค่ะพา ให้เข้ามาแบบว่าเกื้อหนุนจุนเจือคุณบางทีบางครั้งคุณก็แบกรับภาระมาดูพลังงานของคุณจนพบความสำเร็จแล้วนะคะชีวิตคุณมีแต่ความรุ่งโรจน์มีแต่ความมีแต่แสงสว่างนะคะเจริญรุ่งเรือง The Sun ขึ้นมาคือแม้สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง อืมการเงินก็มั่นคงความรักก็มั่นคง ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็รักกันดีแต่นี่เขาคนที่แบบว่าแอบรักแอบชอบคุณนะคะเขารักตกหลุมรักจน อืมไม่สามารถปล่อยให้คุณหลุดมือได้นะคะสังเกตดูเขา แสดงอาการหึงหวงออกมาให้คุณเห็นเห็นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของคุณนะคะว่าคุณ คิดยังไงกับเขาคะ อืม <laughs> ความรู้สึกของคุณคุณขอโทษนะคะที่หัวเราะ คุณน่ะ เขากลัวคุณนะคะคุณขาเพราะว่าคุณยังไม่เปิดใจให้ใครหรือเปล่าคะคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์แล้วนะคะคุณยิ่งไม่เปิดใจเขายิ่งแบบ น่าค้นหาน่าตื่นเต้น เป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สาม เอ่อ เอ่อตื่นเต้นสำหรับเขานะคะแบบอืม บอกไม่ถูกนะคะคือคุณถือดาบรอนะคะคุณแบบ <laughs> โอ้ ไพ่ นะคะคุณเดินหันหลังให้กับความรักแล้วนะคะ คุณลุยงานจนประสบความสำเร็จเดอะซันแล้วนะคะ อืม แล้วก็ทำบุญ รักครอบครัวทำบุญ ยังไม่เปิดใจ โอ้โห คุณ คุณยังหาทางแบบว่า เรื่องคิดแต่เรื่องงาน งานทำวิธีไหนที่จะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็คุณจะ เอ่อ เงินที่ได้มาจากการทำงานของคุณ ถ้าคุณประสบความสำเร็จ เอ่อ มีความมั่งคั่งร่ำรวยในด้านการเงิน คุณจะแบ่งปัน ทำบุญ อืม ใช้หนี้ใช้สินให้หมด แล้วก็ทำบุญ เดินสายบุญประมาณนั้นละค่ะ แล้วก็เผื่อแผ่คนรอบข้างทำบุญประมาณนั้นละค่ะ ช่วยเหลือญาติพี่น้องประมาณนั้นละค่ะ คุณจะได้รับงาน แบบมาแบบฟุกๆ แบบกระทันหันนั่นนะคะ แบบไม่ทันตั้งตัว เนี่ยข่าวดี อืม การเงินก็ได้นะคะ พุ่งทะยานมา คุณก็คิด คุณก็ คุณก็ยังแบบว่า ยังห้าสิบห้าสิบอยู่ คุณยังไม่มั่นใจ เท่าไหร่นักว่าเขาชัวร์หรือไม่ชัวร์ การที่เขาแบบว่ารักคุณจริงหรือไม่รักคุณจริงประมาณนั้นแหละค่ะ การที่เขาไม่พูด ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้ แต่ว่าคุณไม่มั่นใจว่าการกระทำกับคำพูด ถ้าพูดออกมา ทั้งการกระทำทั้งคำพูด เออ คล้องจองกัน คุณจะโอเคอยู่ จะเปิดโอกาสให้เขาหรือเปิดโอกาสให้ตนเองประมาณนี้ เขาเก๋ยังมองว่าคุณยังสนุกอยู่กับงานอยู่เลยนะคะ เนี่ย เป้าหมายของคุณอยากเดินทางอยากแบบ คนที่จะเข้ามาคุณยังกันไว้นะคะ คุณไม่ยังไม่เปิดหัวใจ คุณยัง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 ลังเลอยู่ ยัง ยังมีตัวช่วยตัวเลือกอยู่นะคะ คือสองเหรียญคุณ คุณจะดูให้แน่ใจก่อนระหว่าง คนสองคน จะมีคนสองคนที่แบบว่าชอบคุณก็ได้นะคะ หรือคุณประคับประคอง คุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกับเขา เพราะว่าคุณยังไม่มั่นใจ คนหนึ่งอาจจะเด็กกว่าคุณ รุ่นลูกรุ่นหลาน คนหนึ่งอาจจะ เด็กกว่าคุณอีก แต่ว่าคุณอายุเกินประมาณห้าปีหรือหกปีประมาณนั้นละค่ะ บางคนก็เด็กแบบยี่สิบปี กว่าๆก็ได้นะคะเนี่ย คุณยังมองอยู่ว่า เนี่ยสองคนนี้เขาอยากจะแบบพิสูจน์ต่างคนต่างแข่งดีชิงเด่นกันนะเอาอย่างนี้นะคะ เนี่ยมีการเจ็ด ไม้เท้าออกมานะคะ อืม แล้วคุณคิดยังไงกับเขาอีกนะคะ Temperance คุณขาคุณก็ปรับสมดุล ให้กับ ตัวเองได้ แบบ มีความมั่นคงเอาประมาณนั้นละค่ะ คุณไม่ให้แบบว่า ทุกข์กับสุข คุณจะวางเฉยอยู่กับศูนย์ศูนย์ในจุดศูนย์กลาง คุณจะทุกข์กับสุขสุขจะมาลายหายไปคุณประมาณนั้นละค่ะ หรือความรักความ เอ่อนี่แหละค่ะ คุณยังไม่ได้ แต่คุณไม่ได้ไปปิดกั้นตนเอง แต่คุณมองอยู่ คุณจะให้เวลาให้ เอ่อ รักพี่เสียดายน้องนะคะ คุณมองมองอยู่ว่าคุณจะเลือกใครประมาณนั้นละค่ะ คุณยังไม่ได้ตัดสินใจ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ดี ยังมองอยู่ ยังชั่งน้ำหนักอยู่ ห้าสิบห้าสิบ คุณจะแบบว่าปรับสมดุลให้เข้ากันได้ประมาณนั้นละค่ะ อืม ต่างคนต่างแบบพิสูจน์ เขาก็มีดี นั่นก็มีดี เขาก็มีดี โอ้ น่ารักกันเนาะ <laughs> เสน่ห์แรงจริงๆ เอฟ ซี ของเก๋นี่ค่ะ สังเกตเอานะคะว่าพลังงานเขาเหล่านั้น เราดูกัน ว่าเขาจะ take action ไหมคะ ความรู้สึกเขาในอนาคตใกล้ๆเนี้ย ก่อนจะถึงสิ้นเดือนเนี้ย เขาอยากจะ take action ไหมนี่ โอ้โห จะพาคุณออกเดทเข้าสังคมแล้วค่ะคุณขา การเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้ จะออกเดทจะเปิดตัวว่าเขารักคุณ เนี่ยค่ะ ก่อนปีใหม่เนี่ยค่ะ ยังไงเขาก็ อาจจะคนในกลุ่มเพื่อนของเขาเขารู้แล้วนะคะเนี่ย เขาพูดคุยกันนะคะ เพียงแต่คุณไม่รู้นะคะ คุณไม่มั่นใจ อืม เด็กกว่าคุณจริงๆมีไฟ เด็กมาก เด็กกว่าคุณเยอะ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาไม่ได้ด้วยเล่ห์เขาจะเอาด้วยกลนะคะ เป็นคนที่เก่งเฉลียวฉลาด อืม ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ขอพรจากผู้ใหญ่ก็ได้ มีเซนส์ เป็นคนฉลาด มีเซนส์ เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ หนึ่งในนั้นนะคะ เนี่ย take action ค่ะ พาคุณออกเดท take action และมูด้วย ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย โอ้โห คู่อีกมาอีกแล้วนะคะเนี่ย take action ค่ะ ก่อนปีใหม่นี้แหละค่ะ เจว่านะคะ ของขวัญจากปีใหม่คุณจะได้ของขวัญ เป็น อ่า เป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ อืม ของขวัญล้ำค่า เขาจะได้ของขวัญล้ำค่า ได้ถ้าได้คุณครอบครองประมาณนั้นแหละค่ะ อืม มอง มองโลกในแง่ดีเกี่ยว กับ ชีวิตรักของคุณนะคะ อืม คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆนะคะ พลังงานไพ่ออกมาก็คล้องจองจริงๆ อ่าขอให้คุณเชื่อมั่นในเซนส์ของคุณในสัญชาตญาณของคุณนะคะ ไพ่ออกมาดีจังเนาะ อืม นะคะ เมื่อคุณรักตนเองเห็นคุณค่าตนเองนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วคุณก็แบบ อืม ปกป้องหัวใจน้อยๆของคุณ หัวใจอันแบบเป็นที่รักของสรรพสัตว์อย่างนี้นะคะ เป็นผู้ให้ให้แล้วมีความสุขให้ไม่หวังตอบอะไรตอบแทนกลับมาแต่คุณมีความสุขเท่านั้นแหละค่ะ ความสุขก็คุณจะไม่ยึดติดมากมาย อยู่กับเราไม่ได้นานนะ คุณพยายามอยู่ คุณ อืม ให้แบบแบบมีมีความสุขที่ให้เอาเป็นเป็น เอ่อว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ พลังงาน